สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและอุปกรณ์คู่หู2กล่องนะครับจะเข้ามาเปลี่ยนกล้องมือถือธรรมดาของเราให้กลายเป็นกล้องใหญ่แบบ DSLR เลยครับโอ้โห เฮ้ยเวอร์มันจะเป็นไม่ได้หรอครับ
555INFINITY
เดี๋ยวแกะดูแล้วจะอึ้งครับตัวนี้เขาเรียกว่า grip ติดมือถือสำหรับใช้ในการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอที่เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธนะครับต้องชาร์จแบตและจะทำให้เราสามารถใช้กล้องมือถือธรรมดาของเราเนี่ยเหมือนกล้องใหญ่ DSLR ได้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมแกะให้ดูอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเป็นไฟนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่เขามีมาให้เผื่อเราใช้ในการถ่ายงานอยากได้ภาพสวยๆอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นค่อยว่ากันเรามาดูตัวหลักของเราก่อนกับ grip ตัวนี้นะครับมา เดี๋ยวแกะให้ดูครับแล้วจะงงแน่ๆมีคู่มือนะครับ นี่มีอะไรบ้างมีสายชาร์จที่ผมบอกไปเป็นระบบชาร์จแบตนะครับนี่มาดูตัวกันก่อนเลยชึบทดามคุ้นภาพไหมครับถ้าเกิดใครที่เคยเล่นกล้องตัวใหญ่ DSLR จะแบบคุ้นกับ grip ตัวนี้มากเนี่ยมันจะเป็นหนังนี่ไหมครับแบบที่จับ grip แล้วด้านบนดูครับปุ่มเพียบไปหมดเลยนี่แหละครับไอ้เจ้าปุ่มพวกนี้แหละครับเอาไว้ใช้แทนเป็นกล้อง DSLR เลยนะครับเราเชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้เข้ากับมือถือของเราแล้วเราถ่ายรูปเราไม่ต้องแตะที่มือถืออีกเลย จริง ไม่ได้พูดเล่นจริงๆนะครับตัวนี้ก็เป็น grip ติดที่จับมือถือนะครับนี่เห็นไหมก็เป็นเล่นจับมือถือนะครับแล้วก็ติดมือถือปุ๊บจะแนวนอนแนวตั้งถ่ายได้หมดเลยนะในกรณีผมใช้เป็นแนวนอนก่อนละกันให้เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นกล้อง DSLR ประมาณนั้นนะครับใช้ได้เลยใช้ผ่านเคสได้เลยนะครับ ก็นี่เนี่ยติดผ่านเคสได้เลยติดมากลางๆหน่อยก็ได้อ่ะนี่เวลาจับปุ๊บจะได้อารมณ์จับแบบนี้เห็นไหมนี่ feel จับมันจับกล้องถ่ายรูปเลยมันมี grip ข้างหลังเวลาจับถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้ครับก่อนใช้งานเราเปิดเครื่องนะครับแล้วก็เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธถ้าแบตหมดชาร์จแบตก่อนนะครับ Type C เขามีให้มานะครับกดตัวจำได้ละกดตัวไลท์ค้างมั้ง นี่ครับมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับเราก็เปิดบลูทูธในมือถือของเราปึ๊บบลูทูธ มาดูกัน ชื่ออะไรแล้วผมจำไม่ได้ละ ผมเคยเชื่อมต่อไปแล้วP13 หรือเปล่า เดี๋ยวนี้BLE M3 นี่ใช่ไหม ใช่โอเคทีนี้ครับเวลาเนี่ยนี่คือเชื่อมต่อแล้วนะเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวดูไฟหายปะ นี่ครับเราเข้าไปในโหมดกล้องของเรานะครับปุ๊บแล้วปกติเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อนนี่ปกติเวลาเราจะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกดตัวที่หน้าจอใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องครับเพื่อนๆดูนี่นะรูปชัตเตอร์เห็นไหมครับรูปถ่ายรูปรูปเนี่ยเราสามารถกดตรงนั้นเพื่อถ่ายรูปแทนได้ดูนะครับอ่ะ1 2 3แชะ นี่เห็นไหมครับถ่ายแล้วมาดูภาพกัน เห็นป่ะผมถ่ายรูปเมื่อกี้มาโดยไม่ได้แตะหน้าจอเลยโอ้อย่างเทพเอ้ยเวอร์น่าอ่ะเดี๋ยวมาลอง test กันดูนะครับนี่ ลองดูนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแบบอ้าวแล้วมันจะโฟกัสอะไรยังไงล่ะใช่ไหมเดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูอันนี้ผมไม่แน่ใจมันมีย้อนกลับไหมอ่ะ คือมันก็คุมทั้งหมดได้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะเลือกโหมดต่างๆนี่ เห็นไหมครับกล้องหน้าเฮ้ฮัลโหลยูฮูเปลี่ยนอีกทีกล้องหลังเห็นไหมกดตัวนี้กดตัวขึ้นเนี่ยขึ้นลงคือเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลัง นะครับซ้ายขวานี้เลือกโหมดเนี่ยมันจะขยับตามนี้เลยนะครับถ้ากดมาทางซ้ายลงมาโหมด portrait เห็นไหมครับกดทางขวา photo ผมดูแนวตั้งก็ได้จะได้ไม่งง เดี๋ยวมันติดใช่ป่ะโอเค แนวตั้งมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องกลับหัวกันอีก <laughs> ไม่เป็นไรดูไปแล้วกันนะครับเลื่อนซ้ายขวานะเดี๋ยวเราเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะโอเค นี่เลื่อนขวาอีก ปุ๊บโหมดวิดีโอเห็นไหมครับเลื่อนขวาอีกเป็นโหมดอื่นๆต่างๆแล้วก็สามารถเลือกได้นะแจ๋ว กดตัวปุ่มไลท์ตัวนี้นะครับปุ๊บเพื่อโฟกัสเห็นป่ะโฟกัสขึ้นมาปกติมันจะเล็งแบบเหมือนอัตโนมัติอยู่แล้ว เนี่ยกดโฟกัสปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกลางๆเนี่ยเราอาจจะสามารถเลื่อนได้ไหมอันนี้เลื่อนไม่ได้แต่ว่าโฟกัสมันจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยกดตัว กดไลค์นี่นะครับปุ๊บมันจะเป็นการโฟกัสสมมติว่ามันโฟกัสตรงอื่นอยู่มานี้มันเบลอกดโฟกัสจุ๊บชัดแล้วก็กดถ่ายแชะ อะไรแบบนี้นะครับเห็นนะ แจ๋วอันนี้คือมันต้องทำให้ถนัดนิดนึงพอดีผมต้องเอื้อมมือข้ามกล้องอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่แต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเวลาการใช้งานจริงๆประมาณนั้นนะครับยังไม่แค่นั้นครับยังซูมได้ด้วยนะดูนะ เห็นไหม ซูมออก ซูมเข้า ซูมเข้าซูมเข้า ซูมเข้าเห็นไหมซูมเข้าโฟกัสถ่าย อันนี้ใกล้ไปอาจจะเบลอนะครับแต่ก็โอเคไหนดู นี่ เห็นป่ะเฮ้ยธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับ เนี่ย โอ้เห็นไหมครับทั้งหมดใช้งานได้ที่ตรงนี้ตรงเดียวเลยนี่ควบคุมทั้งหมดได้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดแบตหมดก็เสียบสายชาร์จได้นะครับ แล้วก็ตัวไฟเดี๋ยวผมลองเสียบไฟให้ดูเลยแล้วก็อ๋อใช่ให้ดูเพิ่มเติมอีกตรงนี้สังเกตไหมครับมีตรงนี้ ตรงนี้คือขาตั้งครับเราสามารถเปิดขึ้นมา ดันลงมาก่อนอย่างนี้แล้วเปิดออกอย่างนี้เป็นขาตั้งเหมือนเมื่อกี้ผมไปจะวางปุ๊บแล้วก็วางเห็นป่ะ นี่มันจะวางมันจะล็อกไว้อย่างนี้เลย เป็นขาตั้งได้ด้วยในตัวนะครับแจ๋วมากโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดมาเดี๋ยวเรามาเติมไฟเข้าไปหน่อยบางทีเราอาจจะใช้ในการถ่ายรูปอะไรแล้วมันมืดใช่ไหมเราเติมไฟเข้าไป นี่นะครับตัวไฟมันก็จะเป็น เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นเมาส์ติดนะครับซึ่งที่บริเวณหัวตรงนี้นะครับมันจะมีช่องสำหรับติดอยู่ก็ ถ้าเราสามารถพวกนี้ใช้จะใช้ในการถ่ายไปด้านหน้าใช้กล้องหลังถ่ายคนอื่นซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวไฟเนี่ยก็ต้องถ่าย ติดหันออกไปด้านนอกนะครับตัวนี้เป็นไฟตัวนี้ ด้วยปุ่มเดียวนะครับชาร์จ Type C เหมือนกันเวลาใช้งานเรากดค้างนะครับเดี๋ยวดูนะเรากดค้างไว้ปุ๊บไฟจะติดแบบนี้นะครับจากนั้นแล้วก็กด1ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆมันจะมีทั้งหมด9โหมดนะครับเดี๋ยวผมเริ่มที่ไฟขาวก่อน นี่ขาว1ขาว2ขาว3 3ระดับนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลือง1เหลือง2เหลือง3นะครับแล้วก็ไฟผสมเหลืองขาว1 2 3นั่นเองนะครับเวลาปิดเปิดก็กดค้างหมดเลยปึ๊บปิดโอเคนะครับเวลาใช้ผมบอกไปเราเน้นถ่ายคนอื่นใช่ไหมครับเราก็ต้องหันออกไปเพื่อที่จะไปส่องคนอื่นนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟของสตูก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะความแตกต่างให้ดูปิดไฟที่ใส่อยู่นะ สมมุติเลยนะว่าอันนี้คือแสงธรรมชาติแสงในห้องมืดไหม ดูจากวิดีโอนี่ก็มืดนะครับเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้ดูความแตกต่างก่อนเลยแล้วกันนะครับเวลาใส่อันนี้นี่ถ่ายธรรมดานะ แชะ ภาพเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไฟเข้าไป ใส่ไฟที่ไม่ใช่ใส่ร้ายนะครับเติมไฟอึ๊บใส่เข้าไปด้านบนแล้วก็หมุนล็อกให้แน่นนะครับ โอเคหมุนล็อกให้แน่นแบบนี้แล้วก็เปิดไฟ เอาจากไฟผสมก็ได้ผมเป็นคนชอบไฟผสมมันจะได้อุณหภูมิเหลืองหน่อยๆอะไรแบบเอาเบอร์หนึ่งก่อนนะครับโอเค1 2 3แชะ อย่างนี้ครับดูนะครับความแตกต่างคือตรงเนี้ยมันใกล้ฉากหลังมันเลยมีเงาด้านหลังหน่อยหนึ่งนะครับดู อันนี้ภาพธรรมดาดูไม่ค่อยมีมิติพอเปลี่ยนนี่ปุ๊บเห็นไหมครับตัวหน้านี้สว่างเลยดูมีมิติมากขึ้นอย่างชัดเจนเดี๋ยวเจอความแตกต่างนี่ กับอันนี้ เห็นไหม ชัดเจนมันแตกต่างชัดเจนอันนี้มันสว่างขาวสวยมากดูนี้เห็นไหม เอาก็มืดอันนี้สว่างเห็นไหมครับ ช่วยมากเลยนะแค่ไฟดวงนี้ดวงเดียวมันช่วยได้เยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมปิดไปเนี่ยแค่ภาพวิดีโอก็เห็นชัดแล้วอ่ะปุ๊บ อันนี้ กับแบบนี้ นี่ เห็นไหมเฟี้ยวต่างกันนี่ ฮึบนี่ไม่มีไฟพอได้ไฟเข้าไปหน่อย นี่สีสวยเลยประมาณนั้นนะครับก็เป็นมิติเป็นไอเดียแล้วกันนะครับให้เผื่อบางคนแบบอยากจะเติมไฟตรงนี้หรือว่าในกรณีถ่ายย้อนแสงอันนี้สำคัญมากตัวนี้จะช่วยอย่างมากเลยนะครับทำให้เวลาถ่ายรูปของเรานั้นดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับนี่แจ๋ว เจ๋งจังผมชอบนะมันดูแบบมันดูมีอะไรดีอ่ะตัวนี้นะครับไม่ได้แบบว่า แค่ถือธรรมดาอย่างเดียวมันเติมไฟมันถือกดถ่ายอะไรได้ถนัดมากนะครับ และอย่างที่บอกไปมันไม่ได้แค่แนวนอนมันแนวตั้งก็ได้แค่แนวตั้งอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยหนึ่งนี่มาอย่างนี้อ่ะโอเคพอเป็นแนวตั้ง ดูมาดู ปุ๊บ อ่ะ นี่ ไม่มีปัญหาใช้ได้เหมือนเดิมบางคนถาม TikTok ไงทำอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็สามารถถือถ่ายได้เติมไฟได้นะ อย่างนี้มืดไปหน่อยหนึ่งเติมไฟสักหน่อย อะไรอย่างนี้แจ๋วเลยเห็นไหมครับถ่ายรูป แชะ อ้าวนี่อยู่ในโหมดวิดีโอ <laughs> นี่ผมบอกไปมันสามารถเลือกโหมดปรับโหมดได้ต่างๆวิดีโออ่ะซูมเข้าไปหน่อย นี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างอยู่ที่ grip ตรงนี้หมดผมไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเลยดีมากไอ้ส่วนตัวผมนี่ชอบมากเลยนะครับแจ๋ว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 อ่ะกดจุดอัดก่อนจึ๊ก โอเคโอ้ สุดยอดนั่นแหละครับถ้าเกิดใครกำลังมองหาอะไรเฟี้ยวๆแบบนี้อยู่นี่แหละคือคำตอบเฟี้ยวมากเลยนะครับนี่มันเก็บอย่างงี้โอ้โหแจ๋ว นี่ อะไรครับยังไงได้เพื่อนอยากได้บ้างตัวนี้ครับจัดได้นะครับที่ลิงก์ใต้วิดีโอสุดยอดสุดยอดสุดยอดส่วนตัวผมเป็นหนึ่งในไอเทมที่ จะช่วยผมในการทำงานวิดีโอได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับนี่สามารถวางเบิงอะไรได้หมดเลยนะแนวตั้งแนวนอนก็ได้ชอบตรงนี้นี่แหละครับนะสนใจจัดได้นะครับเป็นกริปนะนี่ถอดใส่ได้ง่ายๆอย่างนี้เลยโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ ครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดใครทำคอนเทนต์แล้วก็ยังมองหาอะไรแบบนี้อยู่หรือจะเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพด้วยมือถือเป็นหลักกับตัวนี้ไปได้นะครับทุกวันนี้คุณภาพของกล้องมือถือดีมาก สู้ DSLR ตัวใหญ่ได้อย่างสบายเลยนะครับปรับความละเอียดให้สูงอะไรเงี้ยยิ่งได้เลยนะครับสมัยนี้กล้องใช้ปรับความละเอียดได้สูงมากแล้วแต่ถ้าใช้ประจำทุกวันไม่แนะนำเพราะว่าที่จะเต็มเร็วนะครับประมาณนั้นนะครับตัวนี้จะช่วยเพื่อนๆได้อย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนี่อย่าลืมใช้แบตด้วยนะครับเดี๋ยวแบตหมดไม่รู้เรื่องใช้งานไม่ได้แล้วจะงงนะครับทั้งสองตัวใช้แบตไทซีนะครับโอเคครับงั้นไปเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ